สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เรา มารีวิวน้องมะนาวกันครับ ถึงไหนละโอ้ ฝาท้าย เชื่อมยังไม่เสร็จครับ เป็นฝาท้ายเปิดนะ แต่ว่าจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีกระดูกครับ ฝาท้ายแบบไม่มีกระดูก แบบนี้ดีครับ แบบนี้ เอ่อมันจะ คือมันจะเพ้นสวยกว่านะครับ ถ้าแบบมีกระดูกมันจะเพ้นไม่สวย ปูเลสเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ปูธรรมดานี่นะครับ เหมือนก็ปูอะปูเลสอะเต็ม ก็ โอ้ ไม่รู้ว่าดินจะติดไหม ถ้ามีบักมันก็ติดเหมือนเดิม อันนี้น่าจะเป็นรุ่นทดลอง <laughs> เปิดแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เจาะนะครับ แบบนี้จะดีกว่า เทอร์โบก็เรียบร้อย ยังไม่เคยฟังเสียงจริงเลย ฟังแต่ในคลิป อยากฟังเสียงจริงนะ โฮเซต เอช เอ็กซ์ สี่สิบ บนเล็กครับคันนี้ นี่ จะเป็นโครงหลังจะเป็นน่าจะ หกสิบหรือเปล่า ตาร์ทฟังเสียงได้ไหม อยากฟังเสียงยัง โอ้เฟดเกต โอ้ ตัดแล้วครับ ซัดจนตัดเลย ก็โบเล็ก ยังไม่อยากอยากแตะคันเร่งอยู่นะว่าคันเร่งจะเป็นยังไง เราจับจับประตูให้หน่อย เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงดูไหม น่าจะคาเกียร์ไว้ โอ้น่าจะคาเกียร์ไว้สตาร์ทไม่ได้หรอก ปิดไป ต้องเอาหัวลงอ่ะ ก็น่าจะได้ฟังเสียงกันแล้วครับ <coughs> เสียงก็หวานอยู่นะ ก็เสียงปกติครับ แต่ถ้าเป็นห้าสิบจะหวานกว่า ถ้าใครเคยฟังห้าสิบกับเครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เข้ากันมากครับ แต่นี่เน้นรอบ รอบจัดครับ วนเล็ก รอบจัด โอ้ พ่นรองพื้นเลย ไม่ต้องไม่ต้อง อันนี้เหรอไม่ต้องเอาออกเหรอ ขัดหลายวันแล้วครับยังไม่เสร็จเลย สองวันแล้วมั้งนี่ ไฟท้ายยังไม่ได้ขึ้นครับ จะเป็นไฟท้ายล่างนะ ไม่ใช่ไฟท้ายบน แนวแนวนี้กำลังมาไฟท้ายล่าง บางฝุ่นหน้าไม่ค่อยสวยต้องต้องเปลี่ยนไหม ต้องจัดทรงใหม่ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ จงอางมันสูงสูงไปเนาะ ว่าไหม ท่านผู้ชม <coughs> เขาขึ้นเสาใหม่เหรอ ทำไมดูเหมือนจงอางมันแบบ สูงสูงไงไม่รู้ เสาน่าจะดัดตัดทำใหม่หมดอะ เพราะว่าตอนแรกเสามันมันล้ม ถังน้ำมันโอ้น่าจะใส่เลสนะถังน้ำมัน มันขี้เหร่แล้วครับ ตัวนี้ไม่มีอะไร ข้างหน้าก็น่าจะเพ้นใหม่นะครับ เนี่ยพ่นเขาพ่นไฟแล้วลอกสีมันเลยลอกครับ ประมาณ เจ็ดหกหกสิบไปหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ กว่าจะได้วิ่งงาน ตอนนี้น่าจะประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ ท่อเฟสห้า อยากฟังเสียงอ่ะเอ้ยอยากรู้ว่าเสียงมันจะแบบ เสบไหม <laughs> ฝาท้ายก็น่าจะแปะเลนนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะแปะยังไง <laughs> มันไม่ค่อยมีที่แปะนะครับฝาท้ายแบบเปิด ถ้าฝาท้ายปิดจะที่แปะแต่ค่อนข้างเยอะ มันก็ติดตัวนี้ เวลา เราแปะ มันแปะแบบเรียบเลยไม่ได้มันต้องมาเว้าอีก ตัวนี้ก็ ต้องเว้าครับ ตรงนี้ก็น่าจะเพ้นรูปนะครับเอ้ยเพ้นชื่อ ชื่อช่องพ่อหรือเปล่า โอ้แตกหมดเลย ข้อเสียของแบบนี้ก็คือ เวลาฝาท้ายมันแอนมันจะไม่ค่อยงับแล้วเวลาดิน ดินมันจะชอบอยู่ตรงนี้ครับ แต่ข้อดีก็คือดีด ดีดง่าย นี่แผ่นเหล็กล่างเนี่ยมัน มันมัน มันไม่เหมือนปากนกแก้วแบบแบบที่มัน จะเป็น อ๋อ แบบเหล็กตรงอะ ใช่ไหม แบบปากนกแก้วที่มันจะวางอย่างเงี้ย แบบนี้จะดีดยากนะครับ เพราะว่าแบบ แบบที่เป็นปากนกแก้วแบบตั้งอ่ะ มันเวลาดีดแล้วมันชอบงอชอบงอตรงเหล็กเส้นครับ น่าจะตัดขึ้นใหม่แค่นี้แหละ เสียงแน่นอยู่ครับ ผมว่าน่าจะทำอันนี้อีกนะให้มันยื่นออกมาอีกเพราะว่าอันนี้มันชิดเกินไปมันไม่ดี ชิดแล้วมัน เวลาดันอ่ะมัน มันจะโดนฝาท้ายแล้วมันจะไปโดนเลสที่เราแปะ ถ้าทำยื่นออกมาอีกอ่ะ มันรถผมอ่ะ มันจะดีกว่านี้ครับแต่เหล็กเนี่ยเพลาก็แข็งอยู่ฮะ แต่ต้องยื่นออกมาอีก ต้องให้ปากนกไอ้ปากฉลามอ่ะยื่นออกมาครับ น่าจะเสร็จไม่ทันงานห้าหมื่นคิวหรอกครับ ดูไปเร็ว <laughs> หรือเปล่าแต่เหลือเยอะอยู่นะก็เหลือ จัดทรงอีกเยอะกระเช้านู่นนี่นั่นอีก เหลือเยอะครับ บังฝุ่น ทำสีแปะเลด กระชงกระเช้าถังน้ำมัน โอ้จัดทรง วาย เยอะอยู่ครับ ฝาท้ายถ้าได้ทำใหม่เจ๋วเลยนะดูมันดูบางๆนะครับ มันต้องเอาเหล็กแผ่นอะมาแปะแบบนี้ครับ แปะให้มันยื่นออกมาแบบนี้ รอบเลยเวลาแมคโครดันอะ มันจะไม่ได้ไม่โดนตัวนี้ครับ จะโดนเหล็กแผ่นแทน นี่ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะแปะหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าแปะก็ดีนะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ